ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะ มีบอส Alert หรือบอสเข้ามานะครับ ก็คือเจ้าโดโด้นะนี่เจ้าโดโด้นะครับถ้าตีตอนนี้ก็จะได้อนุสาวรีย์เจ้าโดโด้นะ ก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมก่อนที่เวลาจะหมดนะครับอันนี้ก็คือของ ในแพ็คนะในซองอนุสาวรีย์เจ้าโดโด้นะครับ เป็นประเภทกินพืช นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับตีบอสเจ้าโดโด้นะครับ โอเคไป มันก็เป็นตัวกินพืชนะเราก็จะจัดพวกกินเนื้อลงไปต่อกรกับมันนะครับ รอบแรกก็จะจัดพวกกินพืช ชุดเล็กๆลงไปนะประมาณปานกลางลงไปนะครับ โอเคไป เน็ตอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ไป เร็ว เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะหลุด โอเคเราเริ่มก่อนแล้วก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ มันมี2แล้วมันก็เก็บ เราตอนนี้มี3แต้มเราก็ชาร์จไปเรื่อยเลยนะครับ มันป้องกันนะ ตอนนี้มันมี3แต้ม3แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรตอนนี้เรามี6แล้วนะครับ6แล้วเราก็โจมตี สัก4ปึ๊บ โจมตี6เลยโอเคไปปังเรียบร้อยตัวแรก เลเวลแรกไปนอนต่อไปเลเวลที่2มันมี5มี5แล้วจะโจมตีเท่าไหร่โจมตีมา4นะเหลือ1ปังเรานอนเลย โอเคตัวที่2เราลงมา เมื่อกี้มันเหลือ1เหลือ1เราก็ชาร์จไว้ก่อนนะครับ โอเคมันมี5มันมี5แล้วมันโจมตี3นะ นอนเลยเรา ตัวที่2ตัวสุดท้ายเราลงสนาม ไปโจมตีให้ตัวนี้มันไปนอน ปึ๊บ โอเค นะครับต้องโจมตีถึง7เลยเพราะเราเอาตัวไม่ค่อยเก่งลงมาโอเค เร็ว บอสล่าง2ไปแล้วนะครับต่อไป เลเวล3มันโจมตี4เลยนะปั้งเรานอนนะครับชุดแรกเราก็ไปหวันหมดทุกตัวนะครับ มาได้ถึงเลเวล3ปึ๊บ สำหรับการตีบอสนี่ก็ดีนะเป็นการเก็บ DNA ม่วงที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับนี่ได้ DNA ม่วงเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ นี่ช่วงนี้พี่กำลังต้องการ DNA ม่วงนะเพื่อเอาไปซื้อตัวมาฟักไข่นะครับเอาตัวเก่งๆมา โอเคเดี๋ยวเราไปรอบ2กันเลยนะครับ ปึ๊บพี่ก็จะยังไม่ใช้ตัวเก่งๆลงนะเพราะเอาตัวเก่งๆลงไปลงลีกเนาะ โอเคก็จะใช้พวกกินเนื้อระดับ แบบที่ไปสู้ลีกไม่ไหวเอามาสู้กับบอสนะครับ โอเครอบ2เราก็ชาร์จก่อน มันมี2มี2แล้ว ไม่ทำอะไรนะ เราก็ ชาร์จต่อนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้มันมี3แต้ม3แต้มแล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ ชาร์จที่เหลือไปโจมตีนะไป ปึ๊บ ไม่เข้านะมันป้องกัน2โอเค มันมี4มันน่าโจมตีแล้วแหละ ไม่โจมตีนะ เราก็ชาร์จ4โจมตี4ไปเข้า2แต้มก็ โอเค นะครับ ต่อไปมันมี6มี6แล้ว มันโจมตี5นะเหลือ1ปั๊บปั้งเราไปนอนเลยโอเค แรปเตอร์ของเราลงสนาม มันเหลือ1ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วที่เหลือ เรา ป้องกันแล้วก็ชาร์จไปโอเคไปปังเรียบร้อย นะครับต่อไปเลเวล4มา เลเวล4นะครับปึ๊บ มันเก็บนะ เราก็ ชาร์จ4ตี1ไป ตี1ไปโอเคไม่เข้าปัง มันมี7แล้วอ่ะโอ้โหบอสชาร์จถึง7แล้วมันโจมตีเท่าไหร่โจมตี7เลยเยี่ยม ปั๊บโอ้โหเจอลูกถีบเรียบร้อยเลย โอเค มันแต้มหมดนะ แต้มหมดตอนนี้เรามี8เราก็โจมตีให้พอไปตายไปนอนแล้วที่เหลือก็ชาร์จ ป้องกันด้วยไป ปังเรียบร้อย ต่อไปเลเวล5เลเวล5มันมี4มันโจมตีไหมโจมตีแค่1เองเหรอ เราก็ป้องกันปึ๊บโอเค มันมี6เราน่าจะโจมตีเลยนะเมื่อกี้โอเคมันโจมตี4เข้า1ปัง เรามี6ไปใส่เลย ปึ๊บ ไป เข้า6แต้มเต็มเต็มเลยโอเคเรียบร้อยไปเลเวล5นะต่อไปเลเวล6มันมี6แต้ม น่าจะโจมตีเราหมดนะครับ ปึ๊บโอเคไปนอนจบรอบไปนะครับใช้ รอบที่2นะครับมาได้ถึงเลเวล6เนาะ ต่อไปนี่ได้ DNA ม่วงปรื๊บโอ้โหได้เต็มๆอ่ะปรื๊บ เยี่ยม โอเค ไปเดี๋ยวเราต่อไปต่อกันชุดที่3เดี๋ยวเราลงสนามต่อนะครับต่อเนื่องกันไปเลย นะครับ ก็ แรปเตอร์ กินเนื้อเริ่มหมดแล้วนะ มีเจ้าโตโร่นี่ กับนี่ โอเค โอเคชุดนี้แหละไปนะครับชุดที่3ลงสนามจะเก็บได้กี่เลเวลก็ไม่รู้นะครับ เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ มันมี2มี2แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ ชาร์จต่อเนื่อง มันเอาเมื่อกี้เอามาป้องกันนะมันยังคงมี2เหมือนเดิม แล้วมันก็ ไม่ทำอะไรตอนนี้เรามี6แล้วนะครับ มี6แล้วเราก็ต้อง ชาร์จ เอาป้องกันไว้ก่อน ปึ๊บโอเค มา ตอนนี้มันมี4นะครับ มี4แล้ว โจมตีแค่1เองเหรอเสียดายพลังป้องกัน โอเคตอนนี้เรามี7แล้วนะแล้วก็ชาร์จ4ที่เหลือไปโจมตี นะครับเข้า3แต้มปังโอเคครึ่งหลอดแล้วนะ มันมี7มี7มันต้องโจมตี7ดิ โอเคแต้มมันหมดนะ วิ่งมาถีบแต่ไกลเลยอ่ะ โอเคแต้มมันหมดก็ต้องตีปึ๊บปึ๊บ โอเค3แต้มก็พอแล้วที่เหลือก็ไป ชาร์จแล้วก็ป้องกันนะไป3แต้มก็นอนได้ปรับเรียบร้อย ต่อไปเลเวล7แล้วนะครับนี่ มันมี4มันโจมตีแค่1เองเหรอ เดี๋ยวเราก็ต้อง โจมตีเลยดีกว่าไป ปึ๊บปึ๊บเผื่อไว้หน่อยโอเค โอ้โหมันป้องกันแค่1อ่ะ ปับ เรียบร้อย โอเคต่อไปเลเวล8แล้วนะ ชุดนี้เก็บได้2เลเวลแล้วนะ มันมี6มี6โจมตี2เองเหรอโอเคเพราะเลือดเราน้อยนะ เรามี5แล้วก็ ทำไมเราไม่โจมตีกดผิดนะครับไม่เป็นไร ไป มันมี6มี6แล้ว มันโจมตี6เลย ทำไมเมื่อกี้ไม่กดโจมตีเลยนะกดผิดครับไม่เป็นไรโอเคชุดที่3เก็บได้จนถึงเลเวล8แล้วนะ ปึ๊บ โอเค ได้ ยังไม่ได้ DNA ม่วงนะเดี๋ยว เราไปต่อกันเลยนะครับ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวจัดชุด กินเนื้อค่อนข้างหมดแล้วนะเดี๋ยวก็จัดตัวที่ไม่แพ้ทางกินพืชลง นะครับ กินเนื้อหน่อย อีกตัวหนึ่งพลังโจมตีมันน้อย เราก็จัดชุดนี้ เดี๋ยวจัดกินพืชตัวนี้ดีไหม โอเค เดี๋ยวสลับตัวกันหน่อยนะครับอ๊บโอเค อยู่ไหนนะ โอเคไป น่าจะโอเค มา ตอนนี้เลเวล8นะครับบอส เราก็ต้องชาร์จก่อนนะครับ มันมี2มี2แล้ว มันโจมตีเลยนะเพราะว่าพลังโจมตีมันสูงกว่าเลือดเรานะ ปึ๊บ ตอนนี้เรามี3อ้าวชาร์จไป ชาร์จส่งต่อให้ตัวสุดท้ายเลยนะ มันมี2แล้วมันโจมตีแค่1โอ้โห แค่1เหมือนมันรู้อะโจมตีแค่1เองอะ โอเคตัวสุดท้ายมาด้วย6แต้มปึ๊บ จัด หมดเลยไป ไม่ป้องกันใช่ไหมปังโอ้โหไม่นอนนะไม่นอน โอ้โหชุดนี้ลงมาเก็บไม่ได้สักเลเวลเลยอ่ะ ปังเรานอนเลยโอเค โอเคครับก็ยังอยู่ในเลเวล8อยู่นะ โอเคเก็บแต้มมาได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าได้ครบ 25,000 damage ก็จะได้ DNA ม่วง 1,000 นะไปเดี๋ยวไปเก็บให้ได้อีกหน่อยนะครับ เราก็ต้อง โอเค แล้วก็ ตัวนี้ ดีไหม ปึ๊บสลับกันหน่อยนะครับโอเค ไป เราก็ป้องกันก่อนเลยนะมันมี2แต้ม2แต้มแล้ว ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรแล้วก็ วัดใจป้องกันไปโอเค มันมี3แต้มโจมตีมาเราไม่ตายโอเคมา แต่มันไม่โจมตี เราก็ ชาร์จเผื่อไปเลยนะครับชาร์จไปส่งต่อ ตอนนี้มันมี4มี4แล้ว ไม่ทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำอะไรเราโจมตีเลยปึ๊บ โอเคพอดิบพอดีเอ้ย ไม่พอดีเหรอ โอ้โหขาดไปแต้มหนึ่งเอ้า6ไปนอนเลยเราปังเรียบร้อยโอเค มาตัวนี้ โจมตีมันทีเดียวก็น่าจะเรียบร้อย และที่เหลือก็ชาร์จแล้วป้องกันไป ปังเรียบร้อยโอเคมาเลเวล9เลเวล9แล้วนะครับ มันมี4มันโจมตีแค่1อ่ะ ใจคอ เราก็ ชาร์จ4โจมตี4ไปต่อแต้มโอเคเข้าเต็มๆนะ นี่ขนาดเข้าเต็มๆนะยัง เข้าไปนิดเดียวของเลือดบอสเลยมันมี7มันโจมตี5มันเหลือ2ปังเรียบร้อยนะครับ โอเคตัวสุดท้ายไม่สนละใส่หมดไปเลยนะครับหมดแมท ปึ๊บ ไป ถ้าไม่ตายมาฟับฟับฟับ เรียบร้อยเลเวล9เรียบร้อยไปโอเคเลเวล10นะครับ มันมี6มี6แล้ว โจมตี6เลย ปังโอเคเรียบร้อยนะครับเราไปนอน โอเคก็สามารถตีบอสได้จนถึงเลเวล10นะ โอเค ถึง 25,000 ไหม ถึงไหม โอเคถึงเยี่ยมนะครับ ได้ DNA ม่วงเพิ่มมานะครับโอเคสำหรับการตีบอสก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะ ที่เหลือมันก็อ่อนเกินแล้วก็ เก็บตัวไว้สู้กับลีกนะครับล่าเจ้า กีกันโนโตซอรัสนะซึ่งกำลังเข้มข้นเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเข้าร่วมตีบอสนะก็เข้ามาตอนนี้เลยเนาะเดี๋ยวคะแนนมันถึงแล้วมาตีหลังจากที่คะแนนมันถึงแล้วจะไม่ได้ อนุสาวรีย์บอสไว้ประดับในสวนนะ โอเคก็เชิญชวนกันมาตีนะ เพราะว่า ต้องได้คะแนนที่ถึงด้วยนะถึงจะได้อนุสาวรีย์กัน นะครับ โอเคก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับคนทั่วโลกมาช่วยๆกันตีนะครับ สำหรับอนุสาวรีย์นี้พี่ก็ยังไม่มีนะก็อยากจะได้เอามาประดับไว้ในสวนด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นลีกกันต่อครับโอเคครับสวัสดีครับ